พี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ เก็บเห็ดพี่น้อง มื้อนี้ออกหลายอยู่มื้อนี้ มันบานเบิดเนาะ ส่วนหลาย ส่วนมาก แต่บ่ทันได้บานก็งาม ดอกงาม ได้แน่นึง พี้ พี้ นี่ พี้ นี่ นี่ อยู่แนวนี้แหละ เห็ดไอ้นี่ทางใต้ เฮ้ เฮ้ โอ้ มันเฒ่าเบิดเนาะ หลายอีหลีเนาะ ให้มันน้อยๆ นี่ นี่ดอกนึง ด้วง พุ้น พุ้น อู้ พุ้น พุ้น ด้วงอันนี้ นี่กินได้กันนี่ แต่ก่อนก็มักทอดคือกันนี่ โอ้ย พี่น้อง คือจังทั้งพี่ พี่น้อง พี่ พี่ โอ้ เป็นขัวเลยตัวนี้ หลาย นี่เป็นขัวเลยนี่ เบิดซุ่มเบิดแซงเลยตัวนี้ เห็นไหม ถ้าเพิ่นได้ออก ออกคักเนาะ หักครับ พี่น้อง เดี๋ยวตะกร้าเฮา เดี๋ยวมาตะเบียก่อน ตกใจเบิดเลย ว่าเป็นงู ตัวงัดมื้อนั้นละนี่ เห็นบ่นี่ ที่งัดมื้อนั้น ที่มันออกใหม่ที่บัดนี้ พอมันออกแล้วมันบ่เบียดนะ บ่เบียดมันก็ได้ออกเต็มที่ นี่ สุดงัดสุดนะเด้อ พี่ โอ้ หลายตัวต้นนี่ เฮ้ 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 ในดินพี่ นี่เห็นบ่ ถ้างัดแล้วยังออกหลายเนาะ ต้องมาเบิ่งเสมอเลย นี่เห็นไหม ดอกใหญ่เลย บ่มีมีด บ่มีหยังเลย แนมเห็นแต่ไกลๆ ก็มาเลย เห็นไหม ตรงนี้ก็ต้องจุ่มๆ โอ้ หักซ้ำ เดะซ้ำ บ่เป็นหยัง นี่ ย้ายหม่อง นี่เห็นไหม โอ้ย ตัวนี้งามเลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ดอกหนึ่ง พอแต่มาสูดมัน มันก็มันอ้าเนาะ เชื้อมันได้กระจาย โอ้ย นี่ได้สามดอก โกจุ่มๆ เลยตัวนี้ ดอกกำลังกินเลยเนาะ งามๆ เลย ต้นนี้ เห็นไหม สุดยอดเนาะ ต้นเดียว งามๆ ก็รอแค่เละ อันที่บ่ตกลง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ย่างเลาะเบิ่งต้นไม้จะเข้า นี่พี่น้อง ต้นที่เห็นทีแรก มันก็ไอ้ประมาณนี้ล่ะ เห็ดไอ้ โอ้ เนี่ย เฟืองหลาย หักสามหางเลย ดอกงาม มันเน่าแฮะ ก็เสียดาย นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยว มันเน่าถิ่ม โอ้ มันขึ้นนี่ตัวนี้ นี่กำลังขึ้นใหม่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เจ้าบูจิกินี่ เอาโลดทำกลับมาอีก มันใหญ่ก่อน โอ้ ในดินก็ขึ้นตัวเนาะ เบิ่ง โอ้ บ่อยากเอาออก เพราะมันเป็นเชื้อ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ มันเชื้อใหม่นี่ นี่ เอาไว้มื้อใหม่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนี้ไปต้นไม้ไปบัดนี้ นี่พี่น้อง เบียดอยู่นะ พอแต่มาสูนมันออกเลยว่ะ ผลมันบอกไข่ตะปุติปิ นี่กำลังไข่ซ้ำนี่ นี่ พอแต่ผมมางัดมันเหมือนมันก็เริ่ม มันเริ่มไอออก มันบ่เบียดนะ นะ เดี๋ยว ถึงไข่ เออ ไข่กำลังอันนี้เนาะ ซ้ำนี่ เดี๋ยวย่างออกไปยังสิมาเอาหม่องนี้ ถ้าเบิ่งก่อน ถ้าฝนตกซ้ำลงมาอีกนี่คักเนาะ มันออกก่อนหน่อยนิดหน่อย แห้งไปละ ถ้าดูย่างก็พอได้อยู่ ขี้คร้านติ ขี้คร้าน ยอมรับเลย เออ นี่เห็นเบียด เออ เออ เห็นบ่ เป็นซุ่มเลยหม่องนี้ ตัวอีหยังนี่ เป็นจุเป็นจุเลย บ่งาม บัดนั้นเบียดเนาะ ดอกนึง เห็นบ่ นี่ ดอกหนึ่ง เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งต้นไม้อีก